เวทนาคือหนึ่งในขันธ์ทั้งห้า ที่เราจะต้องดับให้ได้ แล้วความหมายของคำว่าเวทนาล่ะ คืออะไร สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าขอน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า ในพระสูตรที่ว่า ความหมายของคำว่าเวทนา มาสาธยายค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เพราะอะไรจึงเรียกว่าเวทนา ภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งนั้นรู้สึก ดังนั้นจึงเรียกว่าเวทนา รู้สึกได้ซึ่งอะไร รู้สึกได้ซึ่งสุขบ้าง รู้สึกได้ซึ่งทุกข์บ้าง รู้สึกได้ซึ่งอทุกขมสุขบ้าง ภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งนั้นรู้สึก ดังนั้นจึงเรียกว่าเวทนา สาธุค่ะ